สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาต่อ อี พี ที่สอง เรื่อง การเริ่มต้นทิศทางสู่ความสำเร็จนะคะ คิดและมองการให้ไกล ใจต้องสู้และไปให้ถึงเส้นชัยแห่งความสำเร็จกันนะคะทุกคน วันนี้พี่หม่อมก็จะมา เริ่มต้นทิศทางสู่ความสำเร็จด้วยการแรกคือ ถามใจตนเองนะคะ ถามใจตนเองแบบไม่มีเหตุผล ว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็พี่หม่อมก็จะมาส่งต่อข้อคิดดีๆ ที่อาจารย์ของพี่หม่อมได้บอกกล่าวเล่าไว้ณที่นี้นะคะ คนทุกคน ต้องมีจุดเริ่มต้นด้วยกันทั้งนั้นนะคะ ตั้งแต่ถือกำเนิดเกิดมา ก็ต้องหัดเดิน หัดวิ่ง หัดพูด หัดเรียนเขียนอ่าน จากอนุบาล ยันปหนึ่งถึงปหกเลยนะคะ แล้วก็ต้องเรียนสูงขึ้นไปอีกจนถึง มหาลัย ใช้เวลาเรียนทั้งหมดกี่ปีคะ จนมาถึงตอนนี้ปัจจุบันนี้ มีงานทำมีครอบครัว มีชีวิตที่ดีขึ้นหรือยังคะ ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน ถ้าชีวิตยังอยู่ที่เดิม เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง พ่อแม่ก็ยังลำบากเหมือนเดิม จากนี้ไปก็คุณจะต้องเริ่มหามองหาทิศทางปรับเปลี่ยนชีวิตเดิมๆได้แล้วนะคะ พี่หม่อมก็มีสองแนวทางมาให้เลือก ค่ะ คืองานเลี้ยงชีวิตกับงานสร้างชีวิต คุณจะเลือกงานแบบไหนดีคะ งานเลี้ยงชีวิตคือ งานที่ทำแล้ว เลี้ยงเราไปวันต่อวันนะคะ ในแต่ละวันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้เลย แล้วก็งานสร้างชีวิตคือ งานที่ทำแล้ว เลี้ยงเราไป ได้ให้ผลลัพธ์นะคะ งานที่ทำแล้วก็สามารถให้ผลลัพธ์ เปลี่ยนแปลงเราได้ จากจนๆอาจเป็นคนรวยก็ได้นะคะ ในวันข้างหน้าในอนาคตข้างหน้า ไม่มีใครรู้ อยู่ที่ความสามารถและอยู่ที่ความพยายาม ของเราเองนะคะทุกคน ฉะนั้นวันนี้พี่หม่อมก็ มา แนะนำแนวทางคือมาเริ่มต้น ทิศทางสู่ความสำเร็จนะคะ มาเริ่มต้นสร้างทิศทางสู่ความสำเร็จกัน มาเริ่มสร้างปัจจุบันให้ให้มันดี เพื่อเพื่ออนาคตที่สดใสนะคะ งานออนไลน์กินขายขยายทีมงานที่พี่หม่อมทำอยู่ตอนนี้ ก็เป็นอีกงานเป็นอีกหนึ่งทาง รอดนะคะ ไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป ที่ใครๆก็สามารถทำได้นะคะ หากคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบเดิมๆ ไอ้ต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ก็ต้องตัดสินใจนะคะ ถามใจตนเอง ให้โอกาสตนเอง เลือกบริษัทที่ใช่ มีความมั่นคง แล้วลงมือทำ ทำเหนือขอบเขต ทำเหนือเหตุผล ลงมือทำตั้งแต่วันนี้นะคะ เพื่อความสำเร็จในในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ห้าปีสิบปี ไม่รวยให้มันรู้ไป งานไหน จะสำเร็จได้นะคะ ขึ้นอยู่ที่ใจของเราล้วนๆ พี่หม่อมก็ ยินดีให้คำแนะนำกับ ทุกคนที่ทักพี่หม่อมมานะคะว่า ทักมาถามได้เลยค่ะว่าตอนนี้น่ะพี่หม่อม ทำอะไรอยู่ ทำงานอะไรเป็นงานอดิเรก พี่หม่อมมีงาน เยอะแยะเลย <laughs> นะคะ ทักมาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ พี่หม่อมก็ขอจบ อี พี สอง เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ติดตาม ตอนต่อไปนะคะ อย่าเอาวันแรกของตัวเองไปเปรียบเทียบกับวันที่ร้อยของคนอื่น มันจะทำให้เรา feeling low down ลงไปนะคะ มันจะ ไม่มีความสุข ทำอะไรก็ได้นะคะ ทำและมีความสุขทำไปเถอะค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับฟังพี่หม่อมก็ เริ่ม สร้างตัวตน จากเริ่มต้นจากวันนี้นะคะ สร้างตัวตนเพื่ออนาคตของพี่หม่อมในวันข้างหน้า อนาคตของเรานะคะ ไม่มีใครมาทำให้เราได้นอกจากตัวเราเอง คิดให้ดีๆ คิดให้ไกลไปให้ถึงนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะที่ รับฟังรับชมพี่หม่อมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ